บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รับเงินสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาท เริ่มเข้างวดแรกเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดหรือบัตรคนจนรับวงเงินสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาท เริ่มรับงวดแรกกรกฎาคมนี้ ใช้จ่ายกับร้านค้า คนละครึ่งเฟสสามได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดหกห้า ล้านคน เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในด้านของการลดภาระค่าครองชีพ อันเนื่องจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินช่วยเหลือ ให้กลุ่มดังกล่าวเดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม หกสี่ ซึ่งวงเงินที่จะได้นั้นจะสามารถใช้จ่ายผ่านร้านธงฟ้า และร้านค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม รับฟังรับชมรายละเอียดข่าวในคลิปนะครับ
สำหรับโครงการที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาประชาชนนะครับก็จะมีการอนุมัติซึ่งเคยอนุมัติในหลักการไปแล้ววันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติเพิ่มเติมในรายละเอียดนะครับนั่นก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทเศษ แล้วก็เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับกรอบวงเงินอีก สามพัน ล้านบาทหลายคนสอบถามมาว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษคืออะไรนั่นก็คือผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในลักษณะของที่ออกเป็นบัตรตัวบัตรเองนะครับแต่ว่าใช้บัตรประชาชนเป็นแบบสมาร์ทการ์ดในการที่จะใช้เติมเงินและไปจับจ่ายใช้สอยนะครับโครงการนี้ ก็จะเป็นโครงการที่ จะ นำ เงินที่ได้นะครับไปซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดต่างๆนะครับค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ที่ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้ ก็จะมีเงินให้จำนวนสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาหกเดือน มูลวงเงินทั้งสิ้นคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทโดยเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ซึ่งผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะได้รับ สิทธินี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบสามล้านหกแสนห้าหมื่น กว่าคนนะครับแล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษก็จะมีอยู่จำนวนประมาณ สองล้านห้าแสน คนนะครับก็จะไปเกิดการใช้จ่ายในท้องถิ่นผ่านร้านธงฟ้าประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าร้านทั่วประเทศนะครับเป็นร้านค้าหรือผู้ให้บริการเข้าร่วมโครงการจำนวนอีก หนึ่งล้านห้าแสน ร้านนะครับที่จะช่วยให้มีผลทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งในรายละเอียดของวัน เงินที่จะเข้าทางกระทรวงการคลังจะเป็นผู้กำหนดให้ทราบในภายหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแล้วกับโครงการนี้ อีกโครงการหนึ่ง